หลังจากเฮาขี่มาสักพักฮอดแล้วครับเถียงนาน้อย เดี๋ยวมาเบิ่งครับ ที่เพิ่นเก็บไว้ให้ เก็บมานี่ครับ อันนี้ครับ อันนี้รอบที่สองครับ รอบแรกได้เข่งหนึ่งครับ นี่ครับ ฟักทอง เดี๋ยวเก็บใส่เข่งครับ ทั้งเหี่ยวทั้งแก่บ่แก่เด้อครับตัวนี้ พันธุ์นี้ว่าเป็นน้ำหลายครับตัวนี้ เบิ่งน้ำหลายคักครับบ่มัน ดูมันเป็นน้ำพื้นที่บ่ครับ ตัวนี้ โอ้แก่ดีเลยครับตัวนี้ นี่ครับ โลกว่าครับ นี่ครับ โอ้ตัวนี้ก็แก่ดีอยู่ครับ อันนี้ควรเหี่ยวครับ คือสิบ่แก่ อันนี้ครับ เดี๋ยวครับ อึ๊บ ตัวนี้ อยากพันหยังครับ ผสมมา นี่อันนั้นเดียวกัน หมากน้อยหมากใหญ่ ซ้ำนี่นี่พอดีเฮ็ดสังขยาครับ นี่ครับ เหี่ยวบ่แก่ เป็นปัญหาครับ น้ำบ่พอ แดดแห้ง นี่ครับ แก่อยู่ครับตัวนี้ นี่ครับ ทั้งหลอดบ่บูเนาบ่นี่ครับ คือสิบ่ได้ขายแล้วครับนี่ จะไปแจกพี่น้องกินแล้วครับ เออ แจกพี่น้องกิน เดี๋ยวขอโตเก็บก่อนครับ เดี๋ยวมาเบิ่งน้ำกันครับ เก็บขึ้นรถแล้วมันสิได้หลายบันไดหนึ่งกระป๋องได้ครับปลูกกันนี่ว่าสิปลูกฮอดสองกระป๋องมาฮอดครับ หนึ่งกระป๋อง นี่เหมือนพันกับยวน โลตัสเลยครับ เขียวๆอันนี้ เข่งที่สองครับนี่ อันนี้สวยครับลูกนี่ แก่ สวยมากครับ ลูกนี้ก็พอดีครับ นี่ครับ เฮ็ด สังขยา สวยๆเลยครับแบบนี้ นี่ครับอีกหน่อยหนึ่งฮักจ้อย เออ สวยๆครับหน่อยนี้ มาเบิ่งอันสภาพครับ <laughs> แห้งขนาดครับ แล้วก็มาเก็บเอาหมากอันนี้ครับนี่ เอิ้นหมากอีหยังครับ บ้านผมเอิ้น หมากน้ำหรือว่าหมากน้ำเต้าครับ นี่ มีแนวกินแล้วครับนี่ ต้มกิน โอ้แห้งคักครับ นี่ โอ้นี่ครับได้สองหน่วยอยู่ครับ ว่าสิมาหดก็บ่ได้หดกินอีก นี่ครับ ได้อยู่ครับ แห้งคักอีหลีครับ สภาพครับ นะครับพ้อกันใหม่ คลิปต่อไปครับ เป็นว่า เอาขึ้นรถเรียบร้อยครับ หนึ่งกระป๋องครับ ส่วนหนึ่งก็เทวดาเฮ็ดให้ครับ ครับ งามอยู่ครับตัวนี้ นี่ครับถ้าแบบนี้นี่ได้การครับ นี่ นี่ครับ อันนี้แก้จัดครับ นี่ครับ เดี๋ยวให้เบิ่งอีกหน่วยหนึ่ง ที่งามๆครับ ที่น่าจะเป็นน้ำพ่อเครืองามครับนี่ครับ ถ้าได้แบบนี้นี่ โอ้ถือว่าคักครับนี่ตัวนี้ น่าจะ โลแปดครับประมาณนี้ ครับ ปีหน้าคือสิ ปลูกแตงโมครับ คิดว่าจะปลูกแตงโม กับปลูก แตงไทยครับ อ่าพบพ้อกันใหม่ครับคลิปต่อไปครับ